สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นเกมลีกนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราจะพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งอย่างแมนซิตี้จะพบกับไบรตันนะครับ ถ้านัดนี้เราหวังจะเป็นแชมป์อยู่ต้องลุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้นะครับ แล้วเราก็ต้องชนะพาเลซด้วยครับ ซึ่งก็เป็นงานที่ยากพอสมควรนะครับ ลูกได้เสียเราเหนือกว่านะครับ เราบวก ห้าสิบเก้า นะครับ ส่วนแมนซิตี้บวกอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ ส่วนอันดับดาวซัลโวนี่ทิ้งขาดไปแล้วนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ สามสิบหก ประตูครับ จาก สามสิบหก นัด ไม่รู้ไปกินอะไรมา <laughs> ส่วนดาก้าของเรานะครับ ยี่สิบสาม นัดทำไป ยี่สิบห้า ประตูครับ อันดับสามเป็นคาเบรียลเจซุสนะครับ ยี่สิบสาม ประตู แล้วก็มีโอยาซาบาลครับ ยี่สิบสอง มีลิกนะครับ สิบแปด บูแอนก้า สิบแปด ประตู เอ็นวานิสัน สิบแปด ประตูครับ คายฮาแวร์ต สิบเจ็ด ประตูครับ ซาเดียโก คิเมเนสครับ สิบหก ประตู แล้วก็เลียมดีแลบของเราครับ ตามมาอยู่ที่ สิบห้า ประตูครับ เดี๋ยวไปดูแอสซิสต์กันบ้างนะครับ มีลิกอันดับหนึ่งนะครับ สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับ ฮาแลนด์ สิบเอ็ด นะครับ เบบูของเรา เก้า แอสซิสต์นะครับ โคพาเมอร์ แปด นะครับ แล้วก็มีฟาตาวูของเราครับ แปด แอสซิสต์ ส่วน clean sheet เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ แมตต์เทอร์มันเซนครับ ได้ สิบเจ็ด clean sheet ครับ ถ้านัดนี้เก็บ clean sheet ได้ก็จะเป็น สิบแปด นะครับผม
We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish. Which side will step up and deliver? It's all coming up next on E A T V.
เกมนัดสุดท้ายของลีกฤดูกาลนี้นะครับ เป็นแมตช์ตัดสินแชมป์ก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเราก็ยังมีลุ้นเล็กๆอยู่นะครับ
Today, a stadium famed for its special atmosphere. This is the Crystal Palace lineup.
เดี๋ยวเรามาดูผู้เล่นทางฝั่งคริสตัลพาเลซกันก่อนครับมา
It's a five four three, which is quite offensive with the two holding midfielders.
ระบบสามห้าสาม ห้าสองสาม นะครับ มีกูดแมนนะครับคีแรนเทีย
In possession, it'll be more of a three four three, which can be quite attacking.
นี่นาธาเนียลคลายนะ ครับ มีชิป เปียครับแกบเบีย
I'm sure it's going to be quite fluid, though.
เรดนะครับ อ ดัมวอร์ตัน เดเวนนี่ครับ
Here's how Leicester City line up.
It's a four five one, or you could say a four
ส่วนเลสเตอร์ของเรานะครับ
three one.
มาในระบบ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง
It's still got plenty of threat going forward with the three behind instead of the striker.
ครับแมตต์เทอร์เมน เซนครับ แอดวินโค ล่า เอมเลชานครับบาสลีย์ เจมส์ จัสตินเบบู
May see the wide midfield able to
ซูมา เล่ บิลลิง ดาวซารีครับ
and the full-backs push on while the defence
ส่วนคูสก็หน้าเป้าเป็นดีแลบครับ
two holding.
วันนี้เราต้องเก็บตัวจริงไว้ดวลนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เลสเตอร์ของเราได้เข้าชิงนะครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นโดยเลียมดีแลบนะครับ มาที่คนคูส บิลลิง มาที่จัสตินครับ เข้ากลางที่ฟิลิปบิลลิง คนคูส ไปที่ดีแลบ แล้วทำชิงไม่ทันครับตรงนี้ บูวันก้า ได้สองก่อนครับลูกนี้ไม่ผ่านแฮมันเซนครับ แล้วเป็นลูกเตะมุมของคริสตัลพาเลซมาที่เอดูอาร์แล้วได้สัดไก่ลูกนี้ไม่ผ่าน บนครูสมาที่ซูมาเล่ ดาวซารี บิลลิงโอ้โหโดนเสียบไปแล้วครับแล้วดาวซารียังได้บอลครับลูกนี้ส่งทะลุหรือเปล่า เอาแล้วดีลับตัดได้เฉยแล้วแล้วจิ้มลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหได้แบบฟุกๆก็ว่าได้ลูกนี้เลียมดีแลบ ดาวซารีส่งลูกนี้เหมือนกองหลังพาเลซดักได้ครับแต่ว่าไปพลาดให้ดีแลบแล้วดีดด้วยดีดด้วยขวาลูกนี้ไม่เหลือครับ นำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลสเตอร์ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเสมอกับเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ดาวซารี ที่ดีแลบส่งลูกนี้สวยครับบอลคูส บอลคูสซัดด้วยซ้ายไม่เหลือครับสองประตูต่อศูนย์ครับเลสเตอร์ น่าจะไม่ยากครับเกมนี้ ที่เหลือต้องไปลุ้นผลคู่ซิตี้ครับ สัดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่เหลือฮวนคูส บอลไปเข้าทางเอดูอาร์อีกครั้งครับมาที่บวนก้า ตบมาที่เอดูอาร์แล้วเอาแล้วชิงไปชิงมาเอดูอาร์หัวทิ่มไปแล้ว <laughs> บนครูส่งไปแล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับเลสเตอร์นำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวเราส่งอเล็กคาวแทนบิลลิงครับ แล้วก็เอ็มได้ชานพักนะครับ ส่งเป็น คีบีออลงไปครับ หักได้ครับปาที่เบบู เบบูส่งดีแลบลูกนี้ได้พลิก เข้าแล้วยิงโอ้โหสามศูนย์ง่ายๆครับ ไปดื้อๆเลยครับลูกนี้เรียมดีแลบใช้ความแข็งแกร่งครับ เนี่ยครับเบบูส่งให้ดีแลบแล้วพลิกโดนลุมสองเอาไม่อยู่ สัตว์ด้วยขวาลูกนี้ไม่เหลือครับเป็นประตูที่สองของดีแลบครับอเล็กคาวอเล็กคาวยังเลี้ยงอยู่ครับโอ้โหพามาเองเฉยครับแล้วสัตว์ด้วยซ้ายสี่ศูนย์ครับอเล็กคาวโอ้โห โซโล่คนเดียวครับลูกนี้ นี่ครับมาเองครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาดีแลบบังให้นิดนึงครับแล้วเหมือนจะแย่งกันเองลูกนี้ แต่อเล็กคาวซัดด้วยซ้ายไม่เหลือ สี่ลูกเข้าไปแล้วครับวันนี้เลสเตอร์ ยีราซอกระชากมาทางขวาไปที่พลคูสพลคูสส่งลูกนี้ดีแลบมีลุ้นแฮตทริกแล้วครับแล้วซัดลูกนี้ไม่เหลือโอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับเลียมดีแลบทำแฮตทริก
Take a look at this. The pace they show
วันคูได้แอสซิสต์ครับลูกนี้
so
แล้วยิงลูกนี้สวยจริงๆครับ
defenders can't stay with them.
โกพุ่งไม่ทันครับลูกนี้
Never in doubt. He finished so confidently.
บวนก้ามาทางซ้ายตบเข้ากลางที่เดเวนนี่ ส่งให้ เอ็น เค ที ครับ เอ็น เค ที ตบให้เดวานี่ได้ซัดลูกนี้ จะทำ clean sheet นะสุดท้ายครับสำหรับเมนเซน ยกลูกนี้ดาวซารีหม่งตั้งแล้วจัสตินหวดลูกนี้ หมดเวลาครับเลสเตอร์เอาชนะคริสตัลพาเลซไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับ
They are the champions.
Yeah, just look at them. They're enjoying
แล้วดีแลบได้บอลกลับบ้านไปครับทำแฮตทริกได้วันนี้
Well, it's not been easy for them.
แล้วสรุป
They've had to
แล้วเลสเตอร์เราได้เป็น แชมป์นะครับ
along the way, but the quality that they've got, it's certainly made a difference.
โอ้โห ไบรตันเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้
Now let's get this party started.
ไปได้ครับ เรามาพลิกแซงได้สำเร็จครับ แล้ววันนี้กัปตันทีมอยู่ที่ซูมาเล่ จะได้เป็นคนชูถ้วยแชมป์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับ สองสมัยติดต่อกันครับสำหรับวิเอล่าแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ เกมถัดไปจะเป็นแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ จะเป็นนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งเราจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางรอบรองชนะเลิศครับ เลสเตอร์ซิตี้ชนะด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อสามนะชนะบาเยอร์เลเวอร์คูเซ่นมานะครับ ส่วนบาเยิร์นเอาชนะปารีสด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับผม
The initial eleven for Bayern.
เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นของบาเยิร์นนะครับ
Be interesting to see how close the wide
มีคิมมินใจครับ วิคาริโอ อาคันจีครับ มีอูโดกี้ครับ ปาลินยา คิมมิชนะครับ มูเซล่า โอลิเซ่ครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์เรานะครับ วันนี้ก็มาในชุดใหญ่ชุดเดิมครับ ชุดประจำที่ใช้ในรายการนี้อยู่แล้ว
Win in this game.
เฮอร์เมนเซนนะครับ ไอนา เอมเรชาน คิวิออ คิเซนเซนนะครับ บิลลิง ลัคโคไล มาวีดีดี ฟาตาวู โรเจอร์ แล้วก็หน้าเป้าเป็นพัสสันดาก้านะ บาเยิร์นจะเคลียร์ลูกเริ่มก่อนครับ บอลไปที่ปาลินยาครับ มูเซล่า วันนี้งานหนักแน่นอนครับ ในการพบกับบาเยิร์นมิวนิก บอลมาทางขวาที่คูโต้ครับ ดวลกับมาวิดิดิ โอลิเซ่ ส่งแล้วบาเยิร์นมีโอกาสก่อนแล้ว โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับว่าวันนี้งานหนัก แฮร์รี่เคนยิงนำไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอกาสแรกของเกมนี้นะครับ แล้วแอสซิสต์น่าจะโดยโอลิเซ่ไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหยิงเหนือชั้นจริงๆครับตรงนี้แฮร์รี่เคน บอลไหลไปที่มาแกนโรเจอร์ โรเจอร์ลูกนี้ไปคนเดียวครับ ยังไม่ผ่านครับ แล้วเหมือนจะได้ฟาวล์ครับ รับใบเหลืองไปเลยครับ ยานคูโต้
A clear and early statement of intent from the referee. It's a booking, Stuart. The referee has made it absolutely clear he's not going to mess around here.
แล้วฟาตาวูครับมีโอกาสยิงลูกนี้ ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ โอ้โห ไม่เหลือครับ เอาอีกแล้วครับ อับดุลฟาตาวู หลังๆนี่ยิงฟรีคิกได้บ่อยนะครับคนนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ ปั่นด้วยซ้ายข้างถนัดลูกนี้ โอ้โห ไม่เหลือ ตามตีเสมอได้แล้วครับ เลสเตอร์ ยกลูกนี้ โอ้โห ไอ้นะฮะ มาสวยเลย แล้วไปเสียบอลกลางทางครับ แฮร์รี่เคน มูเซล่า เคน แล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้ โอ้โห หาโอกาสยิงเก่งจริงๆครับ แฮร์รี่เคน ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบ แล้วส่งมาที่เมอร์โน เคน มาที่ยูโรกี้ได้ซัดลูกนี้ โอ้โห ยังช่วยกันดีครับกองหลัง แล้วโอ้โห เกือบโดนเคนอีกแล้วครับเป็นเส้นโชว์ซูเปอร์เซฟครับลูกนี้ แล้วเลสเตอร์จะโต้กลับแล้วครับ มาแกนโรเจอร์มาที่บิลลิง ออกซ้ายมามาวิดิดี้ โรเจอร์ส่งลูกนี้มาวิดิดี้ กระชากไม่ผ่าน แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับ เกมสูสีครับเกมนี้ บาเยิร์นยังเสมอกับเลสเตอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มูเซล่า โอลิเซ่ เคน มูเซล่า เคน เคนมาที่มูเซล่า ทีวีออ ดักดีครับตรงนี้ส่งเข้ากลางมาที่ไลส์ ไลส์มาดาก้า ดาก้ายังไม่ส่งครับแล้วไปเองอ้าวแล้วพัสสันดาก้า พัสสันดาก้ากระชากแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห เกือบทำสวยครับดาก้า มาคนเดียวเลยครับแต่ยิงออกไปเฉยเลยครับตรงนี้ ฟาตาวู ฟาตาวูล็อกหนึ่งทีครับ แล้วส่งให้กับดาก้าเบิ้ลหนึ่งจังหวะครับ ส่งมาลูกนี้ยังไงยังไงบิลลิ่งโอ้โห เบาไปหน่อยครับตรงนี้ไม่ผ่านผู้รักษาประตู อิสเซนเซน โรเจอร์ มาที่ดาก้าแล้วดาก้าดาก้าสองลูกนี้โอ้โห แซงนำได้สำเร็จครับโดยพัสสันดาก้า จะเป็นลูกยิงประวัติศาสตร์หรือเปล่าครับ มอร์แกนโรเจอร์ครับลูกนี้ ขึ้นมาทางซ้ายแล้วส่งให้พัสสันดาก้าซัดด้วยขวาไม่เหลือครับ โอ้โหสะใจเลยครับปาติกเวล่า ยิราซอมาที่โรเจอร์ แล้วสายว่างครับที่ยิราซอมาเลย ซอล็อกหนึ่งทีโอ้โหอย่างสวยครับตรงนี้แล้วยีราซอปิดโอ้โหปิดกล่องได้สำเร็จครับ โอ้โหลงมาเป็น super sub เลยครับยีราซอ แล้วดูโอ้โห โยกหลอกลูกนี้กองหลังหลังหักนะครับ แล้วใจเย็นนะครับ วิ่งไปจนได้จังหวะยิงที่ใกล้ที่สุดครับ ยิงไม่ต้องแรงมากครับยกผ่านผู้รักษาประตูไปครับ สามประตูต่อหนึ่งครับโดยยีราซอ เมบูมาแล้วครับมาทางขวาโอ้โห โดนดักครับลูกนี้แล้วทดเวลาบาดเจ็บครบแล้วครับ จบเกมครับเลสเตอร์คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เฉยเลย โอ้โห จากเกมที่คิดว่า บาเยิร์นนำเร็วครับคิดว่าจะสู้ไม่ได้ พลิกแซงได้เฉยเลยครับสามหนึ่ง
Happiness, a little bit of fatigue as well. They've been absolutely brilliant. And now for the moment every footballer dreams of as they make their way towards the Champions League trophy. Well, before the game, this is what they were looking
เราปิดฉากฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยงามนะครับ อยู่ดีก็คว้าสามแชมป์ครับ มีคาราบาวคัพนะครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็สุดท้ายจบที่ถ้วยนี้ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
Does it for the victors?
Absolutely not. They're going to enjoy these moments now. So are the fans.